มา ออกแล้ว ขณะนี้ ขวัญตาเป็นตัวนำที่ขวัญตาเป็นตัวนำแดนออนแอร์ที่2โกลเด้นร็อกที่3ชาลีน่าที่4ที่โค้งบ่าย3ขวัญตาเป็นตัวนำชาลีน่าเป็นตัวที่2แดนออนแอร์ที่3โกลเด้นร็อกที่4พิยพรที่5ต่อไปเป็นสวีทดีม ที่ขวัญตาเป็นตัวนำชาลีน่าที่2โฟฮีโร่ที่3ฟิวเจอร์เวิร์นที่4ที่โค้งบ่าย10ออกทางตรง ขวัญตาเป็นตัวนำคู่ชาลีน่านี่ขวัญตาเป็นตัวนำชาลีน่าที่2นี่ขวัญตาตัวนำชาลีน่าเริ่มแรงข้างนอกเป็นตัวนำแล้วนี่ชาลีน่าเป็นตัวนำขวัญตาที่2ฟิวเจอร์เวิร์นที่3นี่ชาลีน่าเป็นตัวนำฟิวเจอร์เวิร์นที่2ขวัญตาที่3มา ออกแล้ว ขณะนี้ ขวัญตาเป็นตัวนำที่ขวัญตาเป็นตัวนำแดนออนแอร์ที่2โกลเด้นร็อกที่3ชาลีน่าที่4 ที่โค้งบ่ายสามขวัญตาเป็นตัวนำชาลีน่าเป็นตัวที่สองแดนออนแอร์ที่สาม โกลเด้นร็อกที่สี่พิยพรที่ห้า ต่อไปเป็นสวีทดีม ที่ขวัญตาเป็นตัวนำชาลีน่าที่สองโฟอีโร่ที่สาม ฟิวเจอร์เวิร์นที่สี่ที่โค้งไปสิบอกทางตรง ขวัญตาเป็นตัวนำคู่ชาลีน่านี่ขวัญตาเป็นตัวนำชาลีน่าที่สอง นี่ขวัญตาตัวนำชาลีน่าเริ่มแรงข้างนอกเป็นตัวนำแล้วนี่ชาลีน่าเป็นตัวนำขวัญตาที่สองฟิวเจอร์เวิร์นที่สาม นี่ชาลีน่าเป็นตัวนำฟิวเจอร์เวิร์นที่สองขวัญตาที่สาม